สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปเที่ยวบ้านผีสิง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 นะคะ เราก็เดินเล่นหลายโซนแล้วนะคะที่เอเชียทีค แต่ตอนนี้จะพามาเดินที่บ้านผีสิง โอ้ยตรงนี้นะคะ ทุกคนลองทายสิคะว่าหนุ่มคนนี้เขาปีนขึ้นปีนลงวันละกี่เที่ยว เก่งมากเลยนะคะ เป็นซูเปอร์แมนเลย ปีนขึ้นปีนลงเสียดายไม่มีใยแมงมุมนะคะ วันละกี่เที่ยวเอ่ยวันละกี่เที่ยวเอ่ย ลงมาแล้วนะคะ ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้นอยู่นะคะ Hello Hello อุ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคน นี่คือบ้านผีสิงนะคะว้าว เออกลัวฉันไหม เออตรงนี้เป็นบ้านผีสิงนะคะ เออ เออ น่ากลัวมาก โอ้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  โอ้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  เออ เออมันมีอันนี้อยู่ตรงนี้ด้วย นี่
แหกปากเต็มที่
มันมีเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ มันจะลงมาหาเพื่อนมัน เออ เออ ไม่กล้าขึ้น ถ้าแบบนี้ไม่กล้านะคะ บอกเลยว่าไม่กล้ากลัว
พี่อูมีความสุขมากนะคะ ได้มากับน้องรัฐผักหลังห้องนะคะ ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรที่ดีพี่อูมายาวนานมากนะคะ ตั้งแต่พี่อูอยู่ต่างประเทศจนพี่อูกลับถึงเมืองไทย น้องก็ยังเป็นน้องสาวที่น่ารักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขอบใจน้องรัฐมากนะคะ พี่อูซาบซึ้งใจมากจริงๆจ้า
เริ่มจะหมุนแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ แต่เขาทำดีเนาะเขาจะไปหยุดอยู่ชั่วคราวให้คนที่อยู่ข้างบน ได้เห็นเห็นมุมที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ส่วนสองคนที่อยู่ข้างล่างนี้ก็ทุลักทุเลนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนเริ่มหมุนไปแล้วหมุนยัง
หมุนแล้วหมุนช้าๆหมุนช้าๆค่ะหมุนแล้ว
ทำไมพี่ไม่เห็นมันหมุนเลยอ่ะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
<laughs> โอเคค่ะทุกคน
หมุนแป๊บเดียวแล้วก็หยุด
โอเค บ๊ายบาย
พากันเดินเล่นเดินวนไปวนมาจนหนำใจกันแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วก็เลยชวนกันว่าโอเค เดี๋ยวเราเดินกลับนะคะ แล้วเราก็กลับทางเดิมนะคะ ทางที่มาจากแท็กซี่นะคะ ซึ่งพี่อูถือว่าสะดวกมากๆ ถ้ามาเที่ยวต่อไปพี่อูก็จะมาแท็กซี่อีกนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนพี่อูมาแต่ทางเรือตั้งสองครั้ง ก็จะลำบากแต่พอมาแท็กซี่ จากที่พี่อูอยู่ก็คือแถวนราธิวาสตลาดสวนพลูนะคะ นั่งแท็กซี่มาไม่ถึงร้อยบาทเลยค่ะ สะดวกมากๆ แล้วพอเราเดินออกมาถึงข้างนอกนะคะ เราก็มาเจอกับไฟแสงสีที่อยู่แถวริมถนน ซึ่งก็เป็นที่เดิมจากตอนนี้แท็กซี่มาส่งเราตอนมานะคะ ขากลับนี้เริ่มเปิดไฟแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟสวยงามมากเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเรากำลังจะ bye bye เอเชียทีคกันค่ะ ถือว่าเป็นการเที่ยวชมเอเชียทีคที่มีความหมายสำหรับพี่อุมากนะคะ แล้วเราก็พากันเรียกแท็กซี่กลับบ้านเราอยู่ทางเดียวกันจ้า น้องรัฐอยู่สุรศักดิ์ พี่อุก็ส่งน้องรัฐลงที่ บี ที เอส สุรศักดิ์ ส่วนพี่อุก็นั่งแท็กซี่ต่อมาถึงบ้าน ด้วยความสุขเบิกบานใจจ้า